ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ แคเรีย เชื้อนรก ไวรัสล้างโลก กฎของการมีชีวิตรอดข้อที่ 1 เชื้อโรคสามารถติดต่อกันได้ผ่านลมหายใจ ข้อที่ 2 อย่าแตะต้องสิ่งของของผู้ป่วยภายใน 24 ชั่วโมง และข้อที่ 3 คนป่วยทุกคนถือว่าตายแล้วไม่มีทางรักษา หากใครฝ่าฝืนกฎก็ตาย หากใครทำตามก็อาจรอด หนังเปิดมาที่กลุ่มวัยรุ่น 4 คนซึ่งประกอบไปด้วยไบรอัน แดนนี่ เคท และบ๊อบบี้ ทั้ง 4 คนขับรถกันมาอย่างชิวๆพร้อมเบียร์ที่อยู่ในมือ ทันใดนั้นที่บนถนนตรงหน้าจะมีรถยนต์จอดขวางทางเอาไว้ สีหน้าของทั้ง 4 คนที่กำลังสนุกสนานกลับเครียดขึ้นมาทันที ไบรอันรีบบอกให้ทุกคนหมุนกระจกขึ้น พอเข้าไปใกล้ๆ ปรากฏว่าจะมีชายกลางคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฟรงค์ เขาเดินเข้ามาบอกว่าน้ำมันรถของตัวเองใกล้จะหมด และในรถก็มีเด็กอยู่ด้วยที่ชื่อว่าจูดี้ ไบรอันตะโกนบอกแฟรงค์อย่าเดินเข้ามาใกล้ แต่แฟรงค์กลับเดินเข้ามาไม่ยอมหยุด ทันใดนั้นเคสจะหันไปเห็นเด็กที่อยู่บนรถ เธอสวมหน้ากากอนามัยที่เปื้อนเลือด เคสจึงอุทานออกมาว่าเด็กคนนั้นมันติดเชื้อ ไบรอันไม่รอช้า เขาเหยียบคันเร่งหักหลบรถยนต์รีบหนีไปทันที แต่รถของพวกเขาคงโดนแรงกระแทกตอนลงดินเมื่อสักครู่ จนทำให้ท่อน้ำมันเครื่องแตก ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถซ่อมรถคันนี้ได้ ไบรอันเลยเสนอให้ไปเอารถคันก่อนหน้านี้กันเถอะ แต่เคสก็ไม่เอาด้วย ทุกคนเห็นแล้วนี่ว่าเด็กคนนั้นมันติดเชื้อ เรามีกฎอยู่นะให้ตายเถอะ ทั้ง 4 คนเถียงกันไปเถียงกันมา แต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็ไม่มีทางเลือก อยู่แบบนี้ต่อไปก็มีแต่อดตาย ทุกคนจึงหิ้วอุปกรณ์ทำความสะอาด รวมกับน้ำยาฆ่าเชื้อเดินกลับมาหารถคันเมื่อครู่ พอเข้ามาใกล้มากขึ้น ทั้ง 4 คนรีบดึงหน้ากากขึ้นมาสวม ไบรอันเลยตะโกนบอกแฟรงค์ไปว่า ฉันอยากได้รถของแก พร้อมกับชักปืนออกมาเล็งไปที่มัน แฟรงค์ที่โดนปืนจี้อยู่เขาดูไม่กลัวเลยสักนิด พร้อมกับพูดออกมาว่าไม่ไกลจากที่นี่จะมีโรงเรียนมัธยมปลายไฮแลนด์ ได้ข่าวว่า CDC ตั้งศูนย์ช่วยเหลือขึ้นที่นั่น และมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีวัคซีน ไบรอันที่ได้ฟังก็หัวเราะ มันโคตรจะน่าเชื่อเลยล่ะ วัคซีนงั้นหรอ บ๊อบบี้เลยบอกให้เลิกคุยเถอะ ยิงหัวมันทิ้งแม่งเลย แต่ทว่าแดนนี่เสนอวิธีที่ดีกว่า พวกเขาให้สองพ่อลูกไปนั่งอยู่เบาะท้าย แล้วใช้แผ่นใสกั้นเอาไว้ หลังจากนั้นทั้ง 4 คนจึงเริ่มทำความสะอาดรถทั้งคัน เมื่อแน่ใจแล้วไบรอันจึงขับรถมายังรถของตนที่จอดพังเพื่อดูดน้ำมันออกมา ระหว่างทางที่ขับรถ ทุกคนก็จะคุยกันถึงเรื่องในอดีต แล้วไบรอันดันไปพูดเรื่องที่บ๊อบบี้เธอไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นัก บ๊อบบี้จึงลุกขึ้นเอื้อมมือไปตีไบรอันทำให้เขาไม่ทันมองทางจนรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนเกือบพลิกคว่ำแต่พอลงมาจากรถพวกเขาจะมาบังเอิญเจอรถที่จอดดับอยู่ข้างทาง แล้วข้างในนั้นก็มีผู้ติดเชื้อที่ยังไม่ตาย ทั้งสองคนจึงไม่เข้าไปใกล้ แล้วทำการดูดออกมาแค่น้ำมันก็พอ พอตกดึกพวกเขาจะมานั่งพักรอบกองไฟกันอย่างสบายใจ โดยมีสองพ่อลูกยังคงนั่งอยู่ท้ายรถ แต่ทันใดนั้นจะมีเสียงปืนดังขึ้นมาหลายนัด พอหันไปก็เห็นรถสองคันกำลังไล่ยิงกันอยู่ ทั้งสี่คนช่วยกันรีบดับไฟแล้วก้มหลบทำให้พวกเขาไม่พลอยโดนเจอไปด้วย เช้าวันต่อมาทั้ง 6 คนจะขับรถเข้ามาในเมือง แล้วแวะเข้าไปในโรงเรียนตามที่แฟรงค์บอก แต่พอเข้ามาแล้วที่นี่มันกลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่สักคน ไบอันเลยบอกให้กลับกันเถอะ แต่ในจังหวะที่พวกเขากำลังหันหลังกลับ มันดันมีเงาของคนวิ่งผ่านไป ไบอันจึงวิ่งตามมาเข้ามาในโรงยิมทำให้พวกเขาได้เจอกับหมอที่อยู่ในห้องฆ่าเชื้อ รวมถึงในห้องนี้ก็ยังมีเด็กอยู่อีกหลายคนด้วย แต่แทนที่จะได้เจอกับยารักษา ตัวหมอเองก็ติดเชื้อรวมถึงเด็กๆด้วย มันไม่มีหรอกวิธีรักษา เรามีแค่วิธีบรรเทาอาการเจ็บโดยการผสมโพแทสเซียมลงไปในน้ำ แต่มันก็ช่วยได้แค่ 3 วัน ยังไงซักก็ต้องตายอยู่ดี เมื่อไม่ได้อะไรที่มีประโยชน์ ทั้ง 4 คนก็เลยพากันกลับมาที่รถ ด้านบ๊อบบี้ที่อยู่กับเด็กบนรถ จู่ๆเด็กก็จะมีอาการไอและทรุดลงกับพื้น บ๊อบบี้หันไปเห็นถังออกซิเจน เธอเลยตัดสินใจแกะแผ่นใสออก แต่เธอดันรีบเกินจนทำแมสหลุด บ๊อบบี้โน้มตัวลงไปหาจูดี้เพื่อที่จะเอาเครื่องช่วยหายใจสวมให้ แต่เด็กน้อยดันกระอักเลือดแล้วพ่นออกมาติดหน้าติดแขนเสื้อของบ๊อบบี้ จังหวะเดียวกันพวกคนที่เหลือก็กำลังจะกลับมากันแล้ว บ๊อบบี้รีบปิดแผ่นใสกลับคืนที่เดิม แล้วรีบถอดเสื้อออกทำเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอแฟรงค์มาเห็นสภาพลูกบ๊อบบี้เลยโกหกไปว่า เธอแค่หายใจไม่ออกหนักก็เลยถอดแมส แฟรงค์สบตากับทุกคนเขารู้ดีว่าควรทำอะไร เขาอุ้มลูกออกไปจากรถ แล้วแยกทางกับทั้ง 4 คน เพราะว่าความหวังสุดท้ายของพวกเขาไม่เหลือแล้ว สู้ปล่อยให้พวกไบอันรอดไปเองยังจะดีกว่า เขาเลยเลือกที่จะแยกตัวไปเพื่อจะไม่เป็นตัวถ่วง พอออกมานอกเมือง ไบอันจะจอดรถให้แดนนี่ล้างกระบะด้านหลัง ส่วนบ๊อบบี้จะแอบยัดเสื้อของตัวเองที่เปื้อนเลือดลงใต้ท้องรถ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว พวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ จากนั้นพวกเขาจะมาเจอโรงแรมร้างแห่งหนึ่ง ทั้ง 4 คนจึงเข้ามาเช็คกันในโรงแรมนี้ว่าปลอดภัยดีหรือไม่ เพราะว่าพวกเขาเบื่อที่จะนอนบนพื้นดินเต็มทนแล้ว โดยไบอันจะแยกไปค้นกับบ๊อบบี้ แล้วแน่นอนว่าคนเป็นแฟนอย่างไบอันต้องดูออกว่าบ๊อบบี้เธอดูซึมๆ ไบอันเลยเข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พร้อมกับยื่นมือจะไปจับตัวบ๊อบบี้ แต่ทว่าบ๊อบบี้ก็ไม่ยอมให้ไบอันจับตัว ไบอันเห็นท่าทีของเธอเขาก็เลยคิดไปเองว่าบ๊อบบี้คงจะคิดมากเรื่องสองพ่อลูกก่อนหน้านี้ เขาเลยพูดออกมาว่าอย่าลืมจุดมุ่งหมายของเราสิ เราต้องไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันนะ พวกที่ติดเชื้อแล้วยังไงก็ไม่รอด หลังจากไบอันออกไปบ๊อบบี้ก็จะหันไปพูดกับตัวเองในกระจก อย่าคิดมากเลยฉันไม่ติดหรอกนา จากนั้นไบอันมันจะไปเล่นพิเรนบนแท่นกระโดด แล้วใช้ไม้เขี่ยเล่นในสระน้ำจนไม้มันไปเกี่ยวศพลอยติดขึ้นมาด้วย ไบอันตกใจหงายหลังเขารีบใช้มือจับแท่นกระโดดอย่างไว เขาเรียกร้องตะโกนให้แดนนี่มาช่วย เกือบตายแล้วไหมละมึง ฉากต่อมาไบอันมันก็จะเล่นพิเรนไม่เลิก มันเอารถกอล์ฟของโรงแรมมาขับ drift จนพลิกคว่ำแล้วเขาก็ได้ให้บ๊อบบี้ช่วยดึงขึ้นไปหน่อย แต่เธอกลับไม่กล้าเข้าไปใกล้ แล้วใช้ไม้กอล์ฟดึงขึ้นมาแทน แต่ไบอันมันก็ดึงแขนเธอสุดแรงดึงเข้ามาจูบ๊อบบี้ตกใจเป็นอย่างมากรีบผลักไบอันออกไป แล้วอ้างว่าเธอไม่อยากจะเปื้อนทรายน่ะอย่าเข้ามาใกล้ พอตกดึกเคทกับแดนนี่ที่กำลังเดินอยู่ในโถงทางเดิน ทั้งสองคนจะมาเจอกับคนอื่นที่กำลังส่องไฟฉายอยู่ไปทั่ว ทั้งคู่วิ่งหนีเข้ามาหลบในห้องครัวพร้อมมีดในมือ แต่ทว่าสุดท้ายก็โดนเจอตัวจนได้ ด้านไบอันที่ยังเล่นตีกอล์ฟอยู่ด้านนอก เขาจะเห็นแล้วว่ามีคนอื่นเข้ามาที่นี่ด้วย ไบอันเลยไปแอบหลบอยู่หลังรถม้า รอจังหวะให้พวกมันโผล่เข้ามา ไบอันพุ่งกระโดดใส่มันใช้ไม้กอล์ฟฟาดใส่มันไม่ยั้ง พร้อมกับถอดหน้ากากมันออก แล้วตะโกนถามว่าพวกแกเป็นใคร แต่ในขณะเดียวกันพวกเพื่อนๆก็โดนลากตัวออกมา ไบอันเลยยอมปล่อยมือ คนในชุดสีเขียวก็ถามว่าที่นี่มีชายอยู่หนึ่งคน เขาหายไปไหนแล้ว ไบอันเลยพาไปดูว่ามันนอนขึ้นอืดอยู่ในสระน้ำแต่พวกเขาไม่ได้เป็นคนทำนะ มาถึงก็เจอแล้วว่าเขาตายอยู่ตรงนี้ จากนั้นคนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของพวกชุดเขียว เขานั้นจะมีชื่อว่าทอม ทอมจึงสั่งให้พวกวัยรุ่นทั้งสี่ออกไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวนี้ แต่พอจะขึ้นรถดันมีไอ้เขียวหน้าหื่นดึงตัวสาวๆไว้สองคน ไบอันกับแดนนี่จะเข้าไปช่วยแต่ก็โดนปืนจ่อเอาไว้ ทอมเลยบอกไอ้หื่นว่าเราจะไม่ทำแบบนี้ ปล่อยผู้หญิงเหล่านี้ไปซะ การทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แต่ดูเหมือนว่าไอ้พวกชุดเขียวหลายคนก็จะหื่นด้วย มันเลยยึดปืนของทอมไป แล้วจี้ปืนไปที่สองสาว บังคับให้ทั้งคู่ถอดเสื้อผ้าออกซะ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจหาโรคสาวๆทั้งสองคนจึงเริ่มแก้ผ้า ปรากฏว่าทุกคนต้องช็อกกับสิ่งที่เห็น ไม่ใช่ว่านมใหญ่หรืออะไรหรอกนะ แต่บนตัวของบ๊อบบี้นี่สิเป็นลายแทงขุมทรัพย์เลยจ้า พวกชุดเขียวเลยไล่ให้พวกวัยรุ่นขับรถออกไปซะ ไสหัวออกจากที่นี่ไป บรรยากาศในรถตอนนี้เงียบสนิท น้ำมันรถเองก็ใกล้จะหมด พวกเขาจึงต้องจอดแวะปั๊ม เคทเลยบอกแดนนี่ไปว่า เราจะตายกันหมดแน่ถ้าบ๊อบบี้ยังอยู่ นายลองไปคุยกับไบอันพี่ชายนายสิ จากนั้นแดนนี่ก็จะเข้าไปคุยกับไบอัน ไบอันก็บอกว่าฉันรู้ว่าต้องทำอะไร พอขึ้นมาบนรถไบอันจะกลั้นใจบอกให้บ๊อบบี้ลงไปซะ บ๊อบบี้เลยขอไปนั่งข้างหลังก็ได้ แต่ทว่าไบอันก็ไม่สน เขาลากตัวเธอออกมา แล้วเอาน้ำเปล่ากับอาหารให้ ไบอันตะโกนด่าเธอทำไมถึงต้องโกหกกันด้วย ถ้ารู้ว่าตัวเองติดเชื้อทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก บ๊อบบี้ก็บอกว่าเธอไม่รู้ ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะติด ฉันขอโทษ ฉันรักเธอนะไบอัน แต่แม้ว่าบ๊อบบี้จะพูดยังไง เพราะอันที่จริงไบอันเห็นตั้งแต่ตอนที่บ๊อบบี้ติดแผ่นใสตอนช่วยจูดี้ในรถแล้ว บ๊อบบี้ร้องไห้วิ่งตามไปขอให้ไบอันหยุดแต่เขาไม่มีทางเลือกยังไงทั้ง3คนก็ต้องไปต่อพอขับรถออกมาได้สักพักไบอันโคตรจะหงุดหงิดน้ำมันรถก็จะหมดแฟนก็ดันมาติดเชื้อไม่นานหลังจากนั้นทั้ง3คนจะมาเจอกับรถที่ขับสวนมาไอ้บ้าไบอันนี่ก็เลยหักรถไปขวางรถคันนั้นไว้แล้วมันก็ลงไปกระหน่ำยิงใส่คนบนรถไม่ยั้งแต่ตัวมันเองก็โดนยิงสวนกลับมาหนึ่งนัดเข้าที่ขาแดนนี่เลยเข้าไปด่าไบอันว่าแกทำอะไรลงไปแล้วทั้งสองพี่น้องจึงเข้าฟัดกันไบอันตะโกนด่าแดนนี่ยับเป็นฉันตลอดสินะที่ต้องรับบทเป็นคนเลวตั้งแต่พ่อกับแม่แล้วแกจำได้ไหมแดนนี่ว่าแกนั่นแหละคือคนที่เอาปืนมาให้ฉันแล้วฉันเองนี่แหละที่ต้องรับบทบาทในการปิดชีวิตพวกท่านส่วนแกก็เอาแต่เงียบแล้วรับบทเป็นคนดีพอเถียงกันแล้วเสร็จเคสจะเป็นคนขับรถต่อจากไบอันเพราะว่าตอนนี้เขานอนเดี้ยงอยู่เบาะหลังไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาจะมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งเคสจึงถอยหลังให้แดนนี่ปีนเข้าไปทางหน้าต่างชั้น2พอเข้ามาได้แดนนี่ตกใจแทบช็อกเขาโดนปืนลูกซองแฝดสองหน้าเต็มๆแต่ทว่ายังดีที่เป็นศพที่ตายไปแล้วจากโรคระบาดแดนนี่เลยแงะปืนออกมาพร้อมกับใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดล้างด้ามปืนแดนนี่ร้องตะโกนออกไปว่ามีใครอยู่หรือเปล่าแต่ที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนนอกจากหมาที่กำลังแดกศพที่นอนอยู่บนเตียงแดนนี่ย่องไปเก็บขวดยาจากบนหัวเตียงแล้วเขาก็ดันทำขวดยาตกลงบนพื้นไอ้เจ้าหมาพอได้ยินเสียงก็ได้กระโดดเข้ามาจะแดกแดนนี่เขาถีบมันออกไปพร้อมลั่นไกปืนยิงหมาจนตายแดนนี่รีบเอายาลงมาให้พี่ชายแต่พอถอดกางเกงของไบอันออกปรากฏว่าไบอันแม่งก็ติดเชื้อด้วยแดนนี่จึงเดินไปบอกกับเคสที่กำลังอาบน้ำอยู่ว่าไบอันติดเชื้อทั้งคู่เลยใช้แผ่นใสขึ้นมากั้นเบาะหลังอีกรอบพอตกดึกทั้ง3คนจะมานั่งรอบกองไฟแดนนี่รอให้ไบอันหลับไปก่อนแล้วเขาก็ลุกไปหยิบกุญแจรถจากไบอันมาแดนนี่รีบวิ่งไปขึ้นรถกับเคสแต่พอเสียบกุญแจมันกลับไม่ใช่กุญแจรถยนต์เพราะอันที่จริงกุญแจมันยังคงอยู่ที่ไบอันเคสยื่นปืนให้กับแดนนี่เขาไม่มีทางเลือกแดนนี่ลั่นไก3นัดส่งพี่ชายที่แสนรักจากโลกนี้ไปอีกคน จนในที่สุดทั้งสองคนก็ขับรถมาถึงชายหาดที่พวกเขาตั้งเป้าไว้ได้ชายหาดนี้ยังคงเหมือนเดิมแต่ทว่าทุกอย่างดูไร้ความหมายแดนนี่ไม่รู้หรอกว่าต้องอยู่ต่อไปอีกนานเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆต่อไปนี้เขาต้องอยู่ได้โดยที่ไม่มีพี่ชาย แล้วเรื่องราวของแคเรียเชื้อนรกไวรัสล้างโลกก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ